ถ้าจะให้ผมพูดถึงตัวที่โหดสุดๆใน Toilet Tower Defense ณตอนนี้ ก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้า 3 ตัวนี้เลยนะทุกคน ตัวที่ 1 Titan Fan Man ตัวที่ 2 Hyper Upgrade Speaker Man และ Godly ตัวใหม่ล่าสุดอย่าง Titan Firework Man ที่สามารถรีด DPS ได้ถึง 90,000 damage และที่สำคัญทั้ง 3 ตัวเป็นตัวที่ได้ยากสุดๆไปเลยนะครับ อย่างเช่นเจ้า Titan Fan Man เนี่ย มันอยู่ในกล่อง Exclusive ซึ่งมีโอกาสออกเพียงแค่ 1%แน่นอนครับ Titan Firework ก็เช่นเดียวกันนะเพราะมีโอกาสออกแค่ 0.05%เท่านั้นน่ะ ทั้ง 2 ตัวนี้ได้ยากมากๆเลยนะครับ แต่แล้วยิ่งเป็น Hyper Upgrade Titan Speaker Man เนี่ย มันก็ไม่มีขายอีกแล้วนะทุกคน และเจ้าตัวนี้ราคาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลายคนต้องการมันมากๆเลย และไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน ผมก็ได้มาครอบครองทั้งหมดแล้ว เพราะว่า Bloxth เลยทุกคน ตอนนี้เขาจัดกิจกรรมดอกไม้ไฟอยู่ เพียงแค่ไม่กี่บาทก็มีโอกาสได้ลุ้นรับตัวโหดแบบนี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆเข้ามาที่ Bloxth แล้วนะครับ ให้เข้ามาที่หัวข้อนี้เลย Toilet Tower Defense นะทุกคน แล้วจากนั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกกิจกรรมเทศกาลดอกไม้ไฟนะ อันนี้นะ พอเข้ามาแล้วหน้าตาของกิจกรรมก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ
Okay.
มีเจ้า Titan Firework ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นรับ Hyper Upgrade Titan Speaker Man อีกด้วยนะฮะทุกคน คือไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับผมการเข้าร่วมกิจกรรมก็เพียงแค่ 49 บาทต่อครั้งเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่ายังไงก็คุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนนะทุกคน วิธีเติมเงินเพียงแค่กดปุ่มเขียวด้านบนตรงนี้นะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็นำ Wallet Gift เนี่ยมากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า Wallet Gift เนี่ยมันไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้น คือมันคุ้มที่สุดแล้ว และตอนนี้ผมก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมยอดเงินก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะ 251 บาท ผมจะหมุนได้ทั้งสิ้น 5 ครั้งด้วยกันมาครั้งที่1 Titan Firework Man บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวัง ครั้งที่ 2 ไปขอตัวดีๆอีกตัวหนึ่ง Hyper Upgrade Titan Speaker Man โอ้โห นี่เติมเองคือหมดไปเป็นพันเลยนะเนี่ย ครั้งที่ 3 ไปครั้งนี้ผมได้เป็น Titan Fan Man จะรอช้าทำไมไปกันต่อดวงกำลังมา โอ้โห ได้เป็น Military Mutant Toilet นะ ตัวนี้เป็นตัวแดงอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งมาใหม่ด้วย และครั้งสุดท้ายครับผม ครั้งนี้ผมจะได้เป็น Large Fan Man นะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวรองจาก Titan Fan Man เท่านั้นเอง และเมื่อเราเล่นกิจกรรมเสร็จแล้วก็แค่มาแลกของรางวัลที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะ แล้วจากนั้นเนี่ยก็เลือกตัวที่เราต้องการ แล้วก็กรอก ID Password ตามด้วย Backup Code ถ้ามีนะครับ หรือว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร ตั้งแต่ผมหมุนเล่นแล้วก็ได้ 2 ตัวนี้มาเนี่ย การเล่น Endless Mode ของผมก็ง่ายขึ้นมากๆเลยนะทุกคน นี่คือ wave ที่ 112 ผมยังชิลมากๆอยู่เลยฮะ มีตัวโหดๆไว้คอยช่วยเหลือนี่มันดีจริงๆ ถ้าผมรู้ว่า 2 ตัวนี้combo กันแล้วมันโหดนะ ผมใช้ไปตั้งนานแล้วเนี่ย และที่สำคัญที่ Bloxth จะมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรับเติม Robux ราคาถูก จำหน่าย ID ไก่ตันสุดเทพสุดโหดเลย และยังมี game pass เกือบทุก map ขายด้วยนะครับผม บอกเลยว่าครบวงจรสุดๆนะทุกคน อย่าลืมมาเจอกันที่ bloxth.com นะครับ